อเอาของเดียดจังไรนี้จากโตจากของปวดแข้งปวดขาก็เอาไปไกลๆเดี๋ยวสากลับขึ้นมาอีกก็นี้ไปน้ำน้ำน้ำซอง
อยากเอานกไปเลี้ยงอ่ะ
ปวดแข้งปวดขาให้โซกให้หมานเด้อ
เขาเปิดตรงไหนอ่ะอ๋อนี่ไง
นกเอาลกเอาไปเอา
เดี๋ยวให้พี่ตั้งกล้อง
บักลาเอาอธิษฐานซะก่อน
อ่ะยกมือยกมือ
เด้
ยกมือยกมือยกมือ
อให้ บักลา ให้อยู่ดีแม่ความเจ็บจะได้ความไข้จะให้มี ให้ใหญ่ขึ้นมาเป็นเจ้าผู้นายคน
เขาเปิดตรงนี้เดี๋ยวหนูเปิดให้เดี๋ยวเปิดให้แม่
ไปโศกโศกมันมันสาธุสาธุไป
โอเคอ่ะ
น้องเม่งพิมพ์ทอง
เปิดเลย
เดี๋ยวหนูถือ
ไม่ต้องถือให้นะ
ณัฐกิจพิมพ์ทอง
ณัฐกิจพิมพ์ทองปล่อยนกปล่อยกาไปมาต่อให้เขาจับได้แล้วลูกเด้อไปไป
เดี๋ยว
ไปไกลๆไป มาต่อให้เขาจับได้ลูกไป ไป
ไอ้ตัวนี้
ไปอีกไปอีกไปอีก
ไม่ ต้อง
เขาจับนะ
ไม่ต้องให้เขาไปเอง
เฮ้ยหนูจับบ้าง เฮ้ยพี่ไม้หนูจับหน่อย
ไม่
ไอ้ตรงนู้นลูก
โอ้ยบางแน่
ปลาอย่าง
ปลา
ปลาไหวตัวนั้นน่ะ
ปลาบึก
ปลาหยังก่อน
ปลาบึก
ปลาไหว
พ่อใครถอยออกมาอีก
มันสิมือมืนมันสิมืนเด้ ป้าด
หลายนะครับนะ
คุณน่ะย้ายไปโยนให้เขาไป
อ้ายมาแม่ให้ย้อนจักบาท
โยนสิ่งบดีออกไป
อันปลาหมึกสิเอาสิ่งบ่ดีออกไปสิ่งชั่วร้ายออกไปสิ่งชั่วร้ายออกไปเด้อ ความดีออกมาเข้ามาเด้อหลายๆโชคหมานเด้อ
อย่าโยนเขาเลือดได้ไหม
โอ้ยมันกัดกัน ตรงนี้
โอ้ย
ให้แม่กินถือให้แม่กินมาปุ๊บ
ไม่ ไม่แม่ขี้เกียจล้างนะ
วิปลาสวาย
ป้าสบาย <laughs>
ไม่ต้อง เดินไปนู่นแม่
ปลาสวายผิดบล็อก
ใช้มันถือกล้องเด้อ
ไม่
ถือปะวะ
ของมานี่แม่หนูยืนอยู่นี่ก็ได้
ปลาสวายผิดบล็อก
โอ้ตัวทอบักเม่งกับมีที่ไหน อยู่วัดเท่านี่ตัวทอบักเม่ง
โอ้เปียกเว้ย
ใหญ่หลาย
นู่นลาไปยืนอยู่ตรงนู่นมันจังสิได้หลายคน
อุ้ยแม่เบิ้งกบนก
แม่พ่อไปยืนดอกแม่ย่า
เค บักแม่งขึ้นโตหน่อย อุ้ยแมว
โอ้ยแย่อีกแล้ว ไม่ต้องคายหรอกมันจะตกน้ำ
ไม่ต้องเลย
ไม่ต้อง กินเอางัดใส่ มันกินจนอ้วนได้น่ะ คนน่ะ เอ้ยมันปลาน้อย
เออ ตักมันไปเลี้ยงวะฮะ
เออตักไปได้บ่มีแนวใส่มันก็ตายพอดี
เอา ไม่สิตาย
นั่นเนี่ย
อืม
อยู่ไหนอ่ะ
ไปไป ซัวสิไปฮอดวัดนั่นวัดนี้ลูกไป
ไป
โอเค
หยิบนะเอ้ย
นี่หนูปล่อย
ไปไหน
ยายไปไหน
เก็บหรอ แต่มาทายพี่แม่สิทายให้แม่นี่มาขี้พี่ จะไปขี้มา
แต่ถ่ายวิดีโออยู่ตอนนี้
แน่แน่แน่ไปใส่กับไปหุ่นมาพี่มาพี่มาพี่ มายืนอยู่พี่มายืนอยู่พี่
แม่
มานั่งพี่มานั่งกับแม่
ง
ยืนก็ได้ มามา ไปใส่อีกมาพี่
แม่ง มาดื้อคักเถอะแล้วนี่
ไปลูก มาพี่มา
แมวไม่ดื้อมากเลย แม่ เดินตามหลังยาย
โอ้ยโทษละ มานี่เลยมานี่เลยรองเท้าอยู่ไหน
ปัด
ถ่ายตรงนี้
ยายทำอย่างนี้ปะ เขาเปลี่ยน
เอาค่ะ โอ้ยไปจับจับจับนี่ลูกโอ้ยหนามาโอ้ยหนามา
<laughs> ยายซื้ออะไร
นะคะ